นี่นะคะ วันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยานะคะ สองห้าหกแปด ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะคะ เฟื่องก็ขายของไม่มีลูกค้าเลยนะคะ เงียบมากวันนี้นะคะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ แล้วก็ฝนตกลงมาก็ ลูกค้าก็จะไม่ออกมานะคะ วันนี้ตรงกับตลาดนัดด้วยนะคะ ตรง ตรงกับตลาดนัด ลูกค้าเลยไม่ออกมา เฟื่องก็นั่งเล่นนะคะ อากาศนะคะ นี่รถก็วิ่งผ่านนะคะ ฟังเสียงฝนนะคะ ฟังเสียงฝน มัน มันตกไม่หนักหรอกค่ะ เมื่อ เมื่อตอนแรกๆก็ตกหนัก พอหลังๆมาก็ตกไม่หนักนะคะ พอตกไม่หนักมันก็ตกพรำๆแบบนี้แหละค่ะ ตกมาช่วงที่ต้นข้าวเราเสียหายหมดแล้วนะคะ ปีนี้ไม่ได้ข้าวกินแน่เลยนะคะนี่เฟื่องก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ อ่า สารทไทยนะคะ ตั้งแต่สารทไทยมา หลังจากสารทไทยเฟื่องก็ไม่ได้ย่างไก่เลยนะคะ เพราะว่าคนจะเงียบนะคะ ก็คือเขา เขาได้ทานอาหารเนาะ ได้ทานไก่ทานอะไรแบบช่วงที่เซ่นไหว้อะ มันก็จะเงียบมากนะคะ พอไหว้เสร็จแล้วก็ยิ่งเงียบ เพราะว่าเขาเบื่อกันเนาะ เบื่อพวกอาหารการกินกันให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนตกพรำๆ จริงๆวันนี้เฟื่องก็อยากไปดูนาด้วยนะให้ ให้มองบรรยากาศฝั่งนี้นะคะ เนี่ยดูสิคะแบบเงียบมากอะ รถวิ่งเขาก็ไม่จอดนะคะ เฟื่องสักประมาณบ่ายสามโมงเฟื่องก็จะเก็บแล้วนะคะ ก็จะเก็บร้าน คือถ้าเราเก็บร้านเราก็ยังไปทำนู่นทำนี่ได้อีกนะคะ ช่วงนี้ก็มีพายุเนาะรากาซานะคะ รากาซาเนาะ แล้วก็ มีอะไรนะคะ บัวลอย บัวลอยก็จะมาอีกแล้วนะคะ บัวลอยก็จะมาอีก เนี่ย ให้ชมบรรยากาศนะคะ บ้านเฟื่องเวลาฝนตกปุ๊บก็จะเงียบเลยนะคะ เมื่อเช้าก็เป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดก็ คนไม่เยอะนะคะ วันนี้ตลาดนัดก็เก็บแต่วัน เก็บตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วช่วงนี้นะคะ ก็มีแต่คุยเรื่องสงครามเนาะ ข่าวนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามเมื่อไหร่นะคะเนาะ เฟื่องก็ระระมัดระวังไว้เหมือนกันนะคะ แล้วเฟื่องก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ เตรียมนะคะ เตรียมอาหารแห้ง เตรียมอะไรไว้เหมือนกัน เราไม่รู้นะคะ เพราะว่า คราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วก็ของ ของอำเภอบ้านเฟื่องอ่ะ เขาก็ให้เตรียมเนาะว่าเป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะ เป็นพื้นที่สีเหลือง เฟื่องก็กลัวเนาะ กลัวเฟื่องก็เลย ปีนี้เฟื่องก็เลยแบบเตรียมอาหารการกินไว้นะคะ อย่างน้อยก็ถ้าเขาสั่งให้ ให้ไปนะคะ ให้อพยพอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยเราก็ มีอาหารการกินไปด้วยนะคะ เฟื่องก็จะมีพวกน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้า แล้วก็ ปลานะคะ ปลาเขาเรียกปลาอะไรเนาะ ปลาป่นนะคะ ปลาป่น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเฟื่องไปเอามาให้ดูเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ก็คือ ถ้าบ้านเราก็เป็นปลาซิวเนาะ แต่อันนี้เป็นปลาทะเลนะ ปลาทะเล เฟื่องก็ จะทอดนะคะ ทอดแล้วก็ผัดเครื่องนะคะ ผัดเครื่อง เวลาเราย้ายหรือเราไปไหนนะคะ เราสามารถที่จะใส่กระปุก แล้วก็เอาไปด้วยได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะอดอาหารนะคะ อันนี้ก็ปลานะคะ ปลากอนะคะ ปลากอจืดนะคะ เนี่ย เพิ่งก็ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ เนี่ย เป็นชิ้นๆ เดี๋ยวก็ทอดนะคะ ทอดแล้วก็ ผัดเครื่องเหมือนกันนะคะ ให้มันมีพริกมีอะไรให้มันมีรสชาตินะคะ นี่ แล้วทีนี้ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้า นี่ อันนี้น้ำพริกปลาร้านะคะ เพิ่งทำเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ น้ำพริกปลาร้า หอมมากเลยนะคะ หอมมากนะคะ แล้วอันนี้ปลาป่นนะคะปลาป่นนะปลาป่นนี่ก็จะเฟื่องก็เอามาคั่วนะคะแล้วก็มา มามาโรยเกลือนะคะโรยเกลือนะคะเพราะฉะนั้นเฟื่องก็เลยทำไว้นะคะ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะคะ อ่ะนี่นะคะก็ลูกค้ามาซื้อนะคะมาซื้อตำกล้วยนะคะเฟื่องก็พอดีปิด ปิดเสียงไว้นะคะแล้วก็ปิด ฝนก็จะมาอีกแล้วนะคะดูก้อนเมฆนะคะฝั่งนี้นะคะ นี่ให้ชมบรรยากาศนะคะถ้าฝนตกปุ๊บนะคะก็ลูกค้าก็จะหายหมดเลยนะคะก็จะไม่มีใครมาซื้อนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเหมือนเรานะคะเราก็จะไม่ออกมาถ้าฝนตกนะคะ อันนี้ก็เช่นกันพอฝนตกก็จะไม่มีลูกค้าออกมานะคะ ฝนชุ่มฉ่ำ ก็บรรยากาศนะคะในในยามบ่ายนะคะก็ฝนตกมานะคะแล้วก็ลูกค้าก็หายไปเลยนะคะเนาะก็เงียบนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ